สวัสดีครับ
5 4 3 2ค่ะอาเก้า เก้า ขยับได้ไหมโอเคนะคะ เก้าพีพีขาเปิดตัว แมกโนเลียค่ะวันนี้ค่ะรสชาติใหม่ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็เป็นยังไงบ้างเหรอฮะก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Magnolia แล้วก็ Hershey นะครับ เป็นที่สุดของที่สุดของแต่ละแบรนด์พอเขามาร่วมมือกันเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็น่าทานมากขึ้น
อืม
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นความเข้มข้นของไอศกรีมจากแมกโนเลียแล้วเป็นความเข้มข้นของช็อกโกแลตจาก
ฮะ
Hershey ที่มา X กันค่ะ ก็รู้สึกว่าเราก็จะได้รสชาติที่มีความกลมกล่อมหอมละมุนมาก
อืมได้ลองหรือยัง
เขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ของผู้บริโภคครับ
เห็นมีสองรสชาติด้วยมัน
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
รู้สึกยังไงบ้างคะมันตอบโจทย์กับแบบพวกเรายังไงบ้าง
ตอบโจทย์นะสำหรับผมผมชอบรสคลาสสิกฮะก็เป็นช็อกโกแลตกับวานิลาก็เป็นอะไรที่แบบลงตัวกันอยู่แล้วฮะพอได้ Hershey กับ Magnolia เนี่ยมาร่วมมือทำก็ มันเป็นประสบการณ์ที่แบบอย่างที่ผมบอกฮะว่าคุณภาพของสินค้ามันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะ
ค่ะ โดยส่วนตัวด้วยความที่ไอศกรีมของแมกโนเลียหนูรู้สึกว่าเขามีความหอมหวานละมุนอยู่แล้ว แล้วพีก็เป็นแฟนของ Hershey ตัวช็อกโกแลต cookie and cream ค่ะ พอเขาเอามาผสมกันแล้วเวลาเราเคี้ยวหนูรู้สึกว่าแบบมันได้กรุบกรุบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รสชาติเขาก็อร่อย
เปล่าพี่เห็นหางตามีคนบอกว่าละมุน
มันมีลูกเล่น เออแบบกินแล้วแบบ
ครับละมุนจริงครับ
ใช่ค่ะ
ปกติเราชอบกินไอศครีมแบบช่วงเวลาไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อุ้ยผมมา ช่วงกลางวันตอนคืนผมก็ชอบกินฮะเวลาแบบวันว่างๆดูหนังหรือทำกิจกรรมอะไรผมก็จะชอบแบบหยิบไอศกรีมขึ้นมาทาน ครับ
ส่วนของพี่ <laughs> พี่กินได้ตลอดอยู่แล้วค่ะ <laughs>
จริง
เพราะว่าหนูชอบทานแล้วโดยอากาศร้อนๆแบบนี้หนูรู้สึกว่า กินได้ตลอดเลยค่ะ
อยากให้ฝากติดตามหน่อยค่ะสามารถซื้อได้ที่ไหนหรือว่าเราแบบว่าใครที่ชอบทานสาวกไอศครีมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ ครับผม ใครที่เป็นสาวกไอศกรีมนะฮะก็ฝาก Magnolia กับ Hershey ไว้ด้วยนะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ Magnolia ตู้เหลืองได้ทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่าร้านค้าทั่วประเทศครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ค่ะก็สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ มี 2 รูปแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบ stick แล้วก็เป็นแบบ cup ค่ะ ก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนเลือกได้หมดเลย
ครับ
อืม อ่ะ ถามถึงงานวันนี้หน่อยทั้งคู่เป็นยังไงนะคะกลับมาออกอีเวนต์ด้วยกันอีกครั้ง
เกือบแล้วครับ
แฟนๆเยอะ
เกือบแล้วฮะ
อืม
เกือบอะไรคะ
เกือบไม่ได้จัดแล้วครับ ฝนตกฝนตกหนักมากแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
<laughs>
รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเห็น บ้านฟ้ารวมตัวกันเยอะมากๆครับวันนี้
อืม อืม กี่แล้วคะ
หนูเหรอคะดีใจค่ะดีใจที่ฟ้าฝนเป็นใจทำให้งานวันนี้ได้เกิดขึ้นอย่างไม่มีอุปสรรคอะไร แล้วก็
ครับ
เป็นเรื่องราวดีๆที่วันนี้ได้แบบกลับมาเจอพี่ๆบ้านฟ้าบ้านพี่ก้าวแล้วก็บ้านพีทุกๆคนเลย
อืมอืม
ครับ
จากแบบ ความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยมันได้แบบมาเจอกันแล้วก็แบบหายคิดถึง
อืมมีผลงานอะไรที่จะกำลังทำอยู่ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะ
ขออุบไว้ก่อนครับ
อืมหน้าตามีพิรุธมาก
ผลงานส่วนตัวนะขออุบไว้ก่อนครับ
อ่ะ
ผลงานส่วนตัวหนูก็ขออุบไว้ก่อนเหมือนกัน
เออแล้วงานละครเรายังไง
หมายถึงคู่กันหรือว่าหมายถึงของ
ต่อทางทั้งคู่เลย
แต่ละ อ่า
แสดงว่าแสดงว่า
ด้วยนะครับฝากผู้จัดด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ตอบคือมีพิรุธ
เปล่าเผื่อมีผู้จัดแบบว่าแวะมาเห็นแล้วก็อยากเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ได้ครับ
อืมแค่มีอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยหลายคนก็ชอบอะไรอย่างงี้ฝากผู้จัดนิดนึง
ใช่ ฮะ
อ่ะแล้วละครเดี่ยวของเราทั้งคู่อะค่ะตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
อะไรนะครับ
ละครเดี่ยวทั้งคู่ไปถึงไหนแล้ว
ละครเดียวของผมเหรอก็มีคุยคุยไปบ้างครับที่แล้วก็มีทั้งที่ยังถ่ายไว้แล้วก็ใหม่ในอนาคต เดี๋ยวได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือว่า
อืม
มี fitting หรืออะไรเงี้ยก็จะมาแบบแจ้งอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆเลยครับ
อืม
ค่ะส่วนของพีก็มีที่คุยคุยไว้ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีที่รอ on air ชื่อเรื่องว่าแสงรักค่ะใช่ทางช่อง3
อืม
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีภาพยนตร์ชื่อ
อืม
เขาชุมทองคะนองชุมโจรค่ะ on air ใน
ขออีกรอบ
ขอ
เขาชุมทองคะนองชุมโจรค่ะ on air ในแพลตฟอร์ม Netflix
อื
ครับ
มช่วงนี้เหมือนงานหนังจะเข้าพีค่อนข้างเยอะนะ
เข้ามาได้อีกค่ะ <laughs> เข้ามาได้อีกเลย
เหมาะนะน้องเหมาะกับภาพยนตร์มากเลยครับ
แล้วตัวพี่ก้าวล่ะ
ผมก็เหมาะนะเหมาะนะ
พี่เก้า ยังเข้าได้อีกค่ะ
ครับผมยังเข้าได้อีกครับ
อืมถามถึงหนังทั้งที่ถ่ายด้วยกันทั้งคู่ไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
ไปถึงไหนแล้วนะ
หนังตอนนี้หนังตาม follow ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็มีคุยคุยกันอยู่ค่ะ วางแผนว่าจะ launch ออกมาเมื่อไหร่ยังไง
อืมถ่ายจบแล้ว
ถ่ายจบเรียบร้อย
อืมการันตีความหล่อแน่นอนสำหรับเรื่องนี้
ความหลอน
โอ้ โห
น่าจะออกแนวหลอนครับ
อืม
หลอนค่ะ
แต่
อืม
ครับ
รอดูได้เลย
อืม
เห็นว่าจะไปคานด้วยกันเร็วๆนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วบ้างคะทั้งสองคน
อ่า เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วเหรอฮะก็ เพีย มีอัปเดตอะไรไหมฮะ
ตัวพี ตัวพีก็ มีเตรียมตัวไปหลายอย่างมากๆแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเหลือแค่รวบรวมแพ็คของใดๆ แล้วก็เช็คความเรียบร้อย
อืม fitting ชุดหรือยังคะ
เรียบร้อยค่ะ
อืมมันทำให้หน่อยให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าจะเป็นแนวไหนยังไง
ชุดของพีก็ ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกับตัว หน่อยเราอาจจะเขาเรียกว่าเหมือนใส่แล้วรู้สึกว่าใส่แล้วมั่นใจใส่แล้วเดินสบายเดินง่ายค่ะ จะเป็น feel นี้
จริงๆเรารู้สึกยังไงบ้างคะกับงานระดับโลกเลยที่แบบเป็นตัวแทนจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยไปร่วมงานค่ะ
โอ้สำหรับผมนะฮะสำหรับผมรู้สึกดีใจมากๆอะเป็นประสบการณ์อย่างที่เคยพูดไปหลาย ๆ ครั้งว่าสักครั้งหนึ่งเนี่ยพอเราทำงานในวงการเนี่ยพอเราได้ไปเดินผมก็รู้สึกว่า เออมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ เออเราอยากจะสัมผัส แล้วก็เรื่องหลาย ๆ อย่างนอกจากเป็นเทศกาลหนังแล้วเนี่ยมันก็ยังมีแบบว่าศิลปะทางด้านแบบแฟชั่นอะไรด้วยอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบว่า อยากไปมาก ๆ เลยครับ
อันนี้เป็นคานครั้งแรกของทั้งคู่ได้ไหม
ครั้งแรกเลยค่ะ
match กันไหมนี่ต้องให้ทุกคนตัดสินครับ
อืม
ว่าทิศทางของชุดของเราสองคนเนี่ย จะถูกใจทุกคนไหมจะ match กันไหม
แสดงว่า
เราสองคนได้แชร์กันไหมส่งรูปให้ดูไหมอย่างนี้
ส่งค่ะ มีการแชร์ค่ะ
ใช่ครับ
ให้ดูกัน
เพราะว่ามันก็จะมีแบบ หลายชุดมากๆหลายสปอนเซอร์มากๆก็จะเป็น after party ด้วยจะเป็นแบบชุดเดิน red carpet ด้วยอะไรแบบเนี้ย
อืม
ครับ
หลายคนก็มองว่าเอ๊ะเป็นแบบครั้งนี้เป็นการ go inter เลยไหมคะสำหรับงานที่ถูกเชิญไปครั้งนี้
ฮะ โอ้ go inter มากๆเลยครับก็ต้องขอบคุณทาง SLC Clinic ครับผมที่
ใช่
เชิญให้เราสองคนไป
เออเห็น photobook ที่เก้า
เป็นยังไงบ้างครับ
launch เป็นยังไงบ้างคะ feedback
อ๋อ รู้สึก ก็คือหมดครับหมดทั้งสติกเกอร์ทั้ง photobook ด้วยวันนั้นน้องก็ไปแบบว่าไปรับมอบด้วยกับตัวก็รู้สึกดีใจครับก็เป็นเล่มที่2แล้วเล่มที่2แล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้ามีเล่มที่3ที่4ก็ฝากทุกคนช่วยอุดหนุนแล้วก็ support ด้วยฮะ
พี่พีรูปข้างในเป็นไงบ้าง
อะไรนะ
มอบมาแล้วรูปข้างในเป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะ Mood and Tone ดีมากสวยมาก เสื้อส่งผมผมส่งหน้าหน้าส่งชุด location ส่งคนคนส่งผ้า
คนล่ะ อ๋อ นึกว่าคนส่งของ
เรียกว่าสวยสวยมากค่ะ
ครับ
ถูกใจคอลเลกชันไหนเป็นพิเศษคะ
ปักหมุดหน้าไหน
โอ้มันเลือกยากมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าแต่ละรูปแต่ละภาพก็คือให้ mood and tone ที่แตกต่างกันไป แล้วก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไป
ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ รู้เหรอเขาคุยอะไรกันอ่ะ อ๋อเหรอ
ถามน้องพีพี่ก้าวตัวจริงกับใน photobook คนไหนหล่อกันคะ
พีตอบดีๆนะพี
ก็ต้องตัวจริงสิคะ
ขอบคุณมากครับ
ยังไงยังไงเขาหล่อกว่า
ยังไง
photobook ยังไง
อ่ะพี่ก้าวจ่ายกี่บาทลูกอ่ะดี
หล่อหล่อหล่อทุกมุมหล่อทุกองศาค่ะใช่
ดูดีดูดีดูดี
ดูด
คีรับ
เออ พี่เก้าใจหนักนะเนี่ย
แล้วนอกจาก
อย่าลืมที่คุยกันไว้
โอเค
photobook ล่ะ จะมีอะไรออกมาให้แฟนๆได้ติดตามอีก
สำหรับผมเองเหรอฮะก็เร็วๆนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็เป็นผลงานทางด้านวงการบันเทิงแหละก็จะเป็นละครเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากโฟกัสตรงนี้มากขึ้นครับ ใช่
อย่าง photobook คู่นี่มีโอกาสไหม
มีโอกาสไหม มีโอกาสไหม
อุ๊ย ยังไง
แต่มีโอกาสไหมไม่รู้นะฮะแต่เท่าที่ได้ยินเสียงน่าจะมีคนรอเยอะอยู่ ครับ
เราจะตอบความการตอบรับนี้ยังไง
พร้อมเพย์ ทางนี้พร้อมเพย์ พร้อมถ่าย
ไว้ฝากผู้จัดที่อยากจะทำให้พวกเราสองคนหรือสปอนเซอร์ก็ฝากด้วยครับพร้อมฮะ
ฝากด้วยค่ะ
คือแบบมันจะเร็วๆนี้ไหมเพราะว่า
พร้อมครับ
fan meeting คู่ก็ไปแล้วอะไรอย่างนี้
อืม มีคิดไว้บ้างไหม
ฝากติดตามฝากติดตามค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ร้อนเหรอฮะ